สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีบ่สุขสุขคนสบายดีตอนเศร้ามันอี้แบบอากาศหนาวเย็นแห้งเนาะวันอาทิตย์ก็เลยพากันเข่ามารอตลาดกับแม่ลุนแล้วก็เจลล่าแล้วก็เปะเล่มาซื้ออีหยังเป็นนัวไข่ไก่ปเป็นปลาตะกามีแล้วฮะมาซื้อหอกพริกดหรอ, <c oughs> อว,วา,าเดี๋ยวสิพาย่างรอตลาดเนาะแต่ว่าภายในงานาเพิ่นเปิดเพลงแล้วก็ตอนอันที่ได้ถ่ายแล้วก็เมื่อผักเอาอยู่เฮือนเนาะ เริ่มเขาตลาดกันเลยจ้านี่เขามาหานทำอีกจะเป็นหานขายสงเสือผาเนาะก็มีสองฝั่งคือจะขายคนละแนวพี่นอ้องฝั่งหนึ่งจะขายแนวอยู่แนวกินนอะอีกฝั่งหนึ่งก็จะขายส่งเสือผาอากาศเริ่มเย็นกันสิประมาณนี้เนาะเวลาหลอก,ก็กดจอดเกลเจ็ดอยู่ฝั่งนี้จะขายสินหโมูคือขายดีเฮงเนาะถุกทิศนี่คือเบอิดทุกทิศเลยอ แต่ว่านี่คือแบบมันเป็นเวลาหกโมงเสาร์นะคนกำลังเหลืมมาพี่น้องค้ายพักคายย้ายหยีอันนี้เป็นห่านค้ายเครื่องคล้ายของซ้ำเนาะค้ายเครื่องใส่เหล็แบบในขั้วเฮือนอย่างสี่แต่ว่าเดี๋วอีเมลแล้วสิเวรเขาไปสื่อ,อยาขาหมดเนาะมาใส่พักใส่หมดนะแม่เจหล่นนะเพิ่นมาเบิงเสียมพี่น้องบ้านสวนเอื่นเสียมสวนนบ์หัวฟังไทยเอื่นยังเนาะอันนี้ิเป็นเสียมนะแม่ เขาจะเอาไปคุดกบนี่ส่วนนะ่แนะนำว่าเอาตัวนี้อันนี้คือราคา50บาทนะจ๊ะเวลาคุดนะมันก็เออหมากแบบนี้มันจะหมากแข็งกลัวเนาะเวลาใส่ก็โอเคแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือสิเป็นบางๆเนาะนี่ราคาห0าสิบบาทจ้าส่วนหลายบาัตสวรรค์จะใส่เป็นเงินบาทน่ยไ,ไหมพี่น้องเนาะคือเฮาเกิดมาตั้งแต่หน่อยจนใหญ่ใส่เงินบาทแถวบ้านนี่ ควมหูซื้อแบบเออกระปกติอ่ะแต่ขจ้าจแบบบ้านอื่นมาเห็นบ้านทางใส่เงินบาทน,นะถือว่าแพงนะขายเครื่องใส่ภายในครัืเงนก็คือมีเบิร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะในะจ้าเบิร์ในตลาดนะซิมีหันมีหันเดียวนะขายเครื่องแบบนี้นะเพราะว่าส่วนร้ายกับขายขึ้นกันเบิรนะ์เนาะมีหันลาบคู่เดียวที่แตกตั้ง อันนี้คือมาจากบัตนรน้องบวทหัผู้ดพี่น้องเจ้าของหนันมาเบิ่งเป็นนัวแต่สว่านนะบอกว่าโบาสือกรสร้างต้องมาสืออยู่หันเสาแสงเนาะก็เลยบอกเอาแต่อีเมยเพิ่นกะสีหล่อมาเบิ่งรถด,ดีจะท,ทุกทุกทิศนะแบบคือมีหันแล้วคนเดียวนะแล้วสิขายดีแห้งพี่น้องอมืมันบูยญหญานอื่นให้เหลือง <laughs> ลรากลมาแวะซื้อรถดีเนาะตอนทำอิตาลิโบเอาแต่อีเมลเพิ่นบอกว่าเศษไข่รทรงเครื่องหรือว่าไข่ปุ๋งเนาะบั่นซ้อนเอืน่นทงละ30บบาทก็เลยจัดุงหน่อยไปซะถุงหนึ่งเนาะเพราะว่าความจริงอะซองเสมอแซแสงเราไปสื่อเครื่องอยู่บันคึมเนาะมันเป็นห่านไข่เครื่องทรง้วมันจะถือซ้อนก็เลยบอกว่าท่านได้ไปก็เลยเอาสื่อในห่านแล้วนะมือใส่ก้อน หลังจากนั้นก็นมาสื่อยาขามหมดจ้ามันเป็นคิ้วๆอะ่ะเขาเอาไปละลายใ,ใส่น้ำนะภยัยกใไดยังก็คือยิบยิบยิบ,ยบมาได้เลยเนาะแล้วก็มาใจเงินทางหนาเราเห็นเป็นตังโตเก็บเงินอยู่ทางหนาพี่ส่วนปลาแหล่น,นก็ะไดแต่แผบเนาะทงเดียวบวหัวื้อื้อย่างเพื่อนว่าถือไปถือมา อันนี้คือเขาหันทำอีกสื่อเครื่องของใส่ก่อนเนาะตอนนี้ก็จ่ายเงินก่อนจางสีออกแต่หานได้ขั้นสันเขากะบวใหออกเด <c oughs> ้หลังจากนั้นก็ออกจากหานนี่แล้วก็สิมุงหน้าไปทั้งที่ตะเว้นออกพี่น้อง <c oughs> สิงยางไปสื่อแนวอยู่แนว้วินเนาะ นู่น่อยมานางขายกลุ่งกับบักถัว่วอันเห็นหนางไกลๆกันจังสี่นะคนละเจ้าเดยพี่น้องพอใหญ่นี้เรามาขายมักแต่งนะก็เลยเลือกอีเมลเสียวมกแต่งมาต่ำทงหนึ่งเนาะตอนนี้ของเจ้าของปลูกอยู่แต่บอทันเป็นเนาะสื่อของเพิ่นไปก่อนทงละซ้าบาท 20บาทถ้าเป็นเงินกีบก็สิบสองพันกีบพี่น้องเราสิไปหาไม่ใหญ่เนะขายกุ้งจ้าสดๆจากน้องเลยได้นั่นใส่ตุ่มนาอกเลยยงมเมือสาวสิอันนี้คือพอหมอจ้าพวอเราสาเนาะ เป็นทั้งพี่น้องเป็นทั้งหมอกระบ่าใดพี่น้องพอกัแล้ะกะบ,บานเฮ้าไอศชี่เลยเนาะพอกัแล้ะก็ถามการเป็นอยู่จังได้เนาะแล้วก็มาเวหานซื้อแนวกินอันนี้ก็เป็นหานพี่น้องเนาะเราอยู่บานเฮือนหินเนาะทั้งบานพัวเสาลอยพแบบอันนี้เป็นหาน ขายเนื้อกินพี่น้องขายอาหารแซ่แข็งแบบสิเนาะอาหารทะเลแต่ว่าแล้วก็ขายแบบขายขายขายส่งอะเนาะขายถึกถึกยีเมสซีสืบปะทูเมื่อกินตลาดเตระทิดก็คือมาสือ,อยูหานีเนะาะหันขายเนื้อกินประ,ประเภทอาหารสดอาหารแซ่แข็งยังสี่นะมีอยู่สองหันพี่น้อง มีอยู่ของพี่นอกก็มีอีกข่าดหนึ่งมาทางหนาพุ่นเดี๋ยวสีสืือประทูเมื่อปีงอันนี้คือบุกคอยได้สืบโลละหกสบาทเนาะอันยังแข็งอยู่เลยแต่ก็ยังสดยังงามอยู่แบบว่ามันโบยเปือ่อยยังขนาดเนาะกายยังงามอยู่โดนแล้วนี่ ก็เลยคิดพ่อวอยเขตปิงเอ็นนะปิงก็เลยส,สื้อหัวใจหมูเมื่มอพอมกิโลละเก่าสิบบาทพี่นอ้องคนก็นมายืนสื่อหลายเนาะแต่ว่าคนขายนะคนเดียวแต่ก่อนน่เรามากับผัวแต่ว่าตอนนี้น่คือปลากันแล้วเนะาะปลากันกับผัวก็เลยได้ขายคนเดียวคันพี่น้องเขามาสื่อซอยจังสี่กับสื่อแลวไวก้กัมายืนขายซอยเนาะมาขายใหย้แบบซีด อีเม่กำลังเลือกประทูอยู่เพิ่นซิมาเลือกหัวใจมูให้สวันเนาะสวันเอาโลหนึ่งเก่าสิบบาทก็เลยถามเพิ่นว่าโบหับพนักงานโบซิมาสมาัครขายโซยหาเพิ่นว่าคือขายตอนนี้เลยเนาะแล้วขายโบทนันเอามาติดเนี่ยคือมันกายโลไปพี่น้อง ก็เลยเติมสใส่ห้มันเป็นหนึ่งรอยไปเลยเนาะหนึ่งรอยบาทจ้าพวกน่องไก่ออียงก็จังสีกะนะนะมีทุกอย่างเลยบว่าสิเป็นลูกท่งลูกซีน ส่วนหลายจะเห็นแต่ผู้เฒ่าเนะาะบันสวรรณ์นลูกเต่าเผ็ดเวียยเข็ดนงานอยู่ไทยเบิร์ดนี่มีแต่พอแต่แม่อยู่บ้านเนาะวันตลาดจังสี่ก็พากันเขามาซื้อเนวอยู่แนวกินแบบคือสื่อทิดหนึ่งแล้วกะกุ้มดนๆนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตามห่านค่าน้ำบ้าน,น,นก็มีอยู่แต่ว่าขาเจ้าจะขายแพงกว่าเนาะคือยังสื่อแบบนี้ถึกๆแล้วเขากระสีเอาไปแบ่งคายอยู่ห้านพอฉะนั้นแล้วบานเฮาก็เลยหมักไปอย่างสื่อเครืองอยู่ตลาดเอาเมื่อเสร็จตเย็นไหวยู่เงินอุ้ยลุงกลับมาเด้อเนานะปะ๊ดหนาวบักขักบ่ลุ้ง <laughs> ใส่ถงมือถงตีนะจ๊ะปูแบบอบอุ่นมากเลยมากับเมียนะจะ๊จะ วันอาทิตย์ก็จังสี่เนาะหลายคนก็นสิเขามาซื้อเนาะอ,อยู่แนวกินพี่น้องอืมหลายๆครอบครัวก็เสียนมาสิแหละสวัสดีมาแลายอทิดย์เลวท้องก็สิเขามานี่เล่นี่อีเมท้าคุณยายสาวดวงพี่น้องสวัสดีอีเมะแล้วไรเกี่ยวเขาแล้วเลยแม่ปฏิพอกันตั้งแต่โดนซ่อนกับปฏิเขามาหาเลยเอีออดวงมันโทรมาหาจายอ,ยหอยุโทรยุเหรออืมเป็นอะไรสบายดีหรือเปล่าสบ,บายดีว่างอัน วางเกี่ยวข่าวอย่างนี้อะรอย่าบิร์ดด้วงอันท้องอันห่านวัดนี่ิดกลเลรอเอาบ่กล้วยกินเยอะบ่สูุโกินบักเขาโพดบักสลอยเด้อ่ากินเอาบมสซื้อห้บ่จับเราซื้อท้องแถลงบ่นี่นะทงแถลงบักซาลอยบอ โอาบักเรืองดีแม่กินยูอานโอเคบุค้หงหูจักแนวอยากเลือกดีนะอันนี้แซบาทเขาว่าเอาทงนี่แหละใส่ทงไฮเดอร์รู้เอามากนี่บัวาาแม่น่ะ <c oughs> คายนอไม่บักหอยพี่น้องนี่เก่งซุมฮะเก่งส้มเสมอนี่ใส่ไปเบิ่งติละไปแม่เขาพาแมวเบิ่งพี่น้องมาล้วนซื้อมาแล้วบแฮกับอันนั้นนะ ซื้อมอะอยากเขามาซื้อป่านะซื้อมาแล้วฮนะเดี๋ยวซีเซ็ตมาบอกเดมาบอดังค่ะอุ้ยบักอันนี้เขาอยากพงล่ะอุ้ยแม่เปิดรูไม่เปิดให้นบักคอยเรือจ้พี่้นงงามแรงวันสีบักมีบักคอยเรือ เออเงาบ่งาเอาาปกติเขาเอ้ายาแมวมันเป็นบันค่อเรีอมอะไรเ่วบาเออเขาทาว่าแต่โกนมันชุขี่อันนี้คือทงลาซาบะนะจ๊ะแม่แม่ทงนึ่งอยากตักําอืมหลอกเปนงามๆนะงามเนี่ยเนี่ยก้อนเอางามคือโคตรขายเลยเนี่ยหาเราอยากว่าสิ ยมเรงเขาจะไปหาตามโกนตามฮุนเนี่ยเออเพลงเราปีเติบงบอไดบอกเขาเลือดหายแล้วเขาลืมเบาเลยเขาจะเปิดเพลงสวนกันแล้ว<อ>พี่ดองตลาดกระปะมาณนี้ละจ้าเ<อ>นาะอันนี้แม่เบาบา,มา,ามิงเพลอนขายย้ำขายเผาผัดกระสิขายดีเนี่ยักเอาเองด้ยน<ส>ี่งแก้มันสมเด็จ นี่แม <_ cynical laugh> ่นะอนเาดมันยังคนหอมคนมาขายเขาเปียกจ้า เอาทงหนึ่งาทงนึงเลยขอเปียกให้ไม่ลดันกะทงนึงเอาก้อย่นี่เอายังเืองินเยเร็ืเออยังเหลือทงนึ่งโอ้มากื้นว่าคนไลยพอสมควรอยู่นะมาสื่อแล้วก็เมื่อนนั่นมั้งเหลียลงเงินบ่ ลงเยาสิลงเฮือนอีกนาพี่น้องหนาวก็บ้ิยูใบเซาแม่น้องลิงขายเครื่องจะอุดนุนได้ดื้อพี่น้องนะอเป็นตะนาบักคักอยู่ไหมตัวได้นากวซะตัวนี้นุ่มอุ่นดีตัวนี้บางกว่าบ อันนี้สีดำนั่งแม่สองคู่ดื้อเอาสีดำออาสื่อเขาจาขายปลาปลาแดกพี่น้องปลาแดกเมนบล็อเงินบลมอนอนกวบอเงินโอเคพี่น้อง เดซสิได้เมื่อแล้วบันิคออนุญาตลากอนเดินาะขอบใจเบอรสู้ขู่สู้คนถี่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ้าแป๊บสวันเดิอเมื่อแล้วพี่น้องสบายดีเดิเนะป๊าป้าเดซสิเมื่อสองเมืองเงิน